เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้าน้องๆที่บางคนนะครับทำงานตามร้านสะดวกซื้อหลายคนนะครับไม่ทราบและครูโด่งก็เชื่อว่า คนที่เป็น ทำงานตามร้านสะดวกซื้อนะครับไม่ทราบว่าเหรียญที่อยู่ในมือนั้นบางเหรียญมีมูลค่าหลักร้อย ก็มีหลัก พันก็มีบางเหรียญหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับช่องครูโด่ง Coin จะนำข้อมูลดีๆเหล่านั้นเข้ามาพูดมาคุยมาแบ่งปันความรู้แบ่งปันข้อมูลข่าวสารให้ทราบกันนะครับ คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งบอกได้เลยนะครับใครมีเหรียญ ที่ครูโด่งจะประกาศรับซื้อตอนนี้นะครับ เนี่ย ดูพศ เราก็รับซื้อนะครับเหรียญทองเหลืองเนี่ย เหรียญทองเหลืองนะครับดูพศเราก็รับซื้อ นี่ครับผม นี่ครับผมเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับจะเป็นเหรียญ ทองเหลือง ชนิดราคา25สตางค์ใครมีก็สามารถติดต่อมาที่โด่ง SC 2375เป็น LINE ID นะครับแล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ยืนยันเหรียญที่เรารับซื้อเรารับซื้อจริงถ้าเกิดเราได้มาเราก็จะนำ มารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้ทราบกัน คลิปนี้ EP นี้นะครับเราไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยใครมีเหรียญ25สตางค์ ทองเหลืองเยอะๆนะครับทองเหลืองครูโด่งเนี่ยนะครับทองเหลืองเยอะๆ ครูโด่งรับซื้อเหรียญ25สตางค์ปีพุทธศักราช2551ที่เป็นทองเหลืองนะครับปี2551ที่เป็นทองเหลือง ครูโด่งรับซื้อ 3,000 บาทนะครับ ครูโด่งรับซื้ออยู่ 3,000 บาทต่อ1เหรียญ นี่ครับผม เหรียญทองเหลืองนะครับดูพศปี 2541 ที่เป็นทองเหลืองนะครับครูโด่งรับซื้ออยู่ที่ 3,000 บาท แต่ก็ถ้าเกิดใครจะเสนอขายนะครับ รบกวนนะครับรบกวนนี่ ถ่ายรูปภาพตรงนี้มาให้ชัดๆนะครับ เพราะว่าบางทีเลข4หางมันจาง พอหางมันจางเสร็จบางคนก็บอกว่าเป็นเลข5ก็อยากให้ดูนะครับถ่ายรูปตรงนี้ขยายมาดูให้ดีถ้ามีหัวแบบนี้นะครูโด่งรับซื้อแน่นอนเห็นไหมครับนี่อันนี้ 2541 นะครับ ก็มีหลายคนนะครับพอตัวหนังสือจาง ก็ มองว่าเป็น51ทองเหลืองก็อยากให้ดูนะครับ51ทองเหลืองกับ41ทองเหลืองนี่ดูไม่ยากนะครับหางเลข4กับหางเลข5เนี่ยดูไม่ยากนะก็ลองดูนะครับนี่ใครมีก็ติดต่อเรามานะวันนี้ง่ายๆสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีอ้อช่วงนี้มีฝนตกด้วยฝนตกถนนลื่นก็คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ อย่าใช้ความเร็วมากนะครับกลับบ้านช้า ก็ยังดีเราได้กลับบ้านด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.